สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia เตี้ยเลียงแก่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านมูดดองนะครับอยู่ฝั่งพม่าเป็นเป็นหมู่บ้านที่ติดชายแดนฝั่งไทยนะครับ อ่าเรากำลังจะไปมะริดกันนะครับเลยซื้อตั๋วค่าเดินทางก็ประมาณสักห้าร้อยบาทไทยนะครับ นะ ก็จะไปรถตู้คันนี้นะครับ รถตู้คันนี้นะครับ อ่าชายแดนไทย หมู่บ้านอะไรนะที่เราติดกับชายแดนบ้านบุดองเนี่ย คุณพี่โจ
ก็ ดันขอนเนี่ย
ทางสิงขอนไหมอ๋อใช่หมู่บ้านสิงขอนเนาะ
สิงขอน ขอน
อ่าก็บ้านบุดองติดกับหมู่บ้านสิงขอนนะฮะ ชายแดนฝั่งไทยเรียกว่าชายแดน สิงขอนเป็นจุดผ่อนปรนพิเศษนะครับก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ
เพิ่งจะเปิด
นะฮะอยู่อย่างสงบสงบนะตามแบบฉบับพม่านะครับ ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ เราจะได้เวลาเดินทางกันนะครับโดยรถตู้คันนี้ของคุณใดนะฮะ
คันใหญ่นะก็โอเค
ห้าร้อยบาทคือราคาคนไทยนะครับ สามร้อยบาทอาจจะพม่า
จริงเหรอ อ่า
ก็ค่าโมไซค์ร้อยหนึ่งอาจจะอย่างนั้นนะ
มอไซค์ร้อยหนึ่ง
<laughs> แล้วเราแล้วจำไว้นะ
ก็หกร้อย
ถ้าแลกเงินพม่าไว้ดีกว่าเพราะว่าพอพอเราได้พม่าปั๊บเขาจะคิดเป็นเงินพม่าแบบถูกกว่าที่ไหนก็ช่าง <laughs> เราไปแลกเงินพม่าทิ้งไว้ถ้าเราจ่ายพม่าอาจจะได้ถูกกว่าอีกอย่างนะรถตู้เขาไม่ได้ควบคุมนะราคาค่าตั๋วเนี่ยดูราคาท่องเที่ยว ใช่ไหมมันไกลไหมล่ะต้องถามมันไกลไหม
ไกลไกลไกลอยู่ก็ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนี่ผมว่าเนี่ยถ้า ถ้าเป็นลาวเนี่ยผมนะบ้านบางเวียงเนี่ยเอ่อสองร้อยเก้าสิบบาทรถตู้นะ
อันนี้มัน
เก้าสิบบาทจากจากอ่าจากเวียงจันทร์นะ
อันนี้ทางมันค่อนข้างลำบากมาเดินไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยถาม
รถตู้อย่างเงี้ย
อันนี้มันค่อนข้างทางมันไกลอ่ะคุณ popsia
อ่าฮะ
ทางเอ้ยไม่ใช่ทางมันใกล้แต่ว่าทางมันไม่ค่อยดีอ่ะคือมันจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรา
อ่าอ่า อ่าฮะ
อ่าค่าน้ำมันก็อาจจะสูงเนี่ยเขาเลยตั้งราคาสูงเนาะก็ใช้ห้าชั่วโมงอ่ะ
อ่าฮะ น้ำมัน ห้าชั่วโมงเหรอ
ห้าคิดดูอ่ะห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงผมว่าราคาห้าร้อยบาทถือว่าแพงนะผมว่าราคาท่องเที่ยวละนั่งเที่ยวถ้าเทียบแล้วอ่าน้ำมันที่นี่ถูกกว่าฝั่งเรานะ
แพงเหรอ
คุณพี่โจ้ถูกกว่า
ถูกกว่าใช่ไหม อ๋อ
จำอ่าสิบแปดบาทเองของเขาสิบแปดบาทอ่ะ
อืม
อ่าเขาถูกกว่านะครับค่าครองชีพเขาถูกกว่า นะ
อ๋อ
อ๋อมีรถตู้หลายบริษัทเนาะ
หลายบริษัทหลายบริษัท
ถ้า <laughs> ถ้าเราไม่ไม่มาอ่ากับโบแซฟจ้างอาจได้ถูกกว่านี้อีก อ่า
ลืมลืม ไปกี่โมงไปกี่โมง สิบโมงเหรอไปสิบโมง
อ๋อนี่ รถ
ten o'clock อยู่
อ่าที่บริการรถตู้เหมือนกัน
นะครับ กี่กี่โมงไป ten o'clock เอาถามนี่ไปกี่โมง
อืม
ไปมาเลย ten ten o'clock เหรอ
อันนี้
กี่โมงไป
ไป คนเดียวล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กี่โมงออกกี่โมง
you go you go time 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 you go
ten
စနေစနေရောက်အဲ့ဒီပွဲတွဲမင်း
Eleven o'clock นะ You go uh, Marit what time uh, the bus go
မာလီ အဲမာလီငါရှာလို့မင်း
<laughs> มีการงง
အေးရှာလို့တက်လာနိုင်တော့ပြော
ไปมาริดกี่โมงรถออกกี่โมง
เขาพูด
အာပိုင်မလီလေ
มาไล booking already booking
ဘုကီလာ
อ้าว
ဩဘုကီ
เขาอยู่ how much อ่ะ
ဟာမချို
อันนี้ห้าร้อยของเขาก็ห้าร้อย
ဘလောက် ရ
ห้าร้อยคน
အတဲ့ go to Magwe Magwe to you know
อืม วันตามวันตาม
အဝတ်
ห้าร้อยบาท
ဘလောက် နေဟုတ်တာတချမ်းနဲ့
เท่ากันมั้งเท่ากันนะ
สายเข้านะ
အဲဘလောက်လဲသူမင်း
โอ้กลายเป็นลมมิ่งไปแล้วครับของที่โชว์นะเป็นได้พม่า
อ๋อแสนสาม
ไม่กล้ารับสาย
แสนสามก็
ว่า จะกลายเป็นชาร์จ
แสนสามแสนสามแสนสามเอ่อ แสนสามจานเขาเขาเขาเมืองไทยเท่าไหร่นะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ่อสึกว่าสี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นร้อยหนึ่ง
ห้าร้อยแหละ
ประมาณสามร้อยกว่าครับ เขาตีเขาเอาเงินจ้าจ่ายถูกกว่าเขาเงินไทยจ่ายแพง
วันนั้นไปที่เอ่อ
นะก็
น้ำกับ
แสนสามพันสี่ร้อยสี่ร้อยนะสามร้อยสี่ร้อยกว่า
ที่เราไปสองพันกว่า
นะก็โอเคนะ ก็ แลกตังค์จ้าดีกว่านะครับเรามาจ่ายเงินจ้า
ครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
นะครับ อันนี้เรามาโดยที่ไม่แลกตังค์มาก่อนจริงๆต้องแลกตังค์ก่อนนะฮะ
เฮ้ยเงินไทยใช้ได้ที่เนี่ย
ใช้ได้แต่มีแพงกว่า ถ้าใช้เงินไทยแพงกว่า
I go to go.
คือเขารู้ว่าเงินไทยเขาจะอ่าเอาเอามากกว่าละ ก็จ่ายเงินจ้าเงินจ้าถูกกว่า
หืม
Okay.
หืม
อ๋อ
จองแล้ว
อ๋อ
เป็นเงินบาท รถตู้นะที่นี่มีหลายบริษัทนะครับที่นี่ก็วิ่ง อ่าเพื่อนๆก็เตรียมตัวไปแล้วกันครับ
ทีเอ็นไอ
ก็
ที เอ็น ไอ ที่ไหน
หมื่นสามครับไปที่เราจ่ายไปห้า ห้าร้อยครับแพงกว่าประมาณร้อยกว่าบาทอาจจะเป็นค่ามอเตอร์ไซค์ค่าบินมอเตอร์ไซค์ที่พามาก็ได้นะ <laughs> อีกสักร้อยหนึ่งเนาะ ค่าในหน้าเขา
ปกติเขาก็ห้าร้อยที่นี่
ไม่ไม่จ่ายเงินไทยเปล่า
ห้าร้อย
ဟာလာ
ห้าร้อย
อ๋อห้าร้อย
အာဟာလာ
แต่ถ้าเป็นเงินจ้าถูกกว่า
คนเดียวคนเดียวคนเดียวก็ဟာလာ
ห้าร้อย
ที่ทุกที่ห้าร้อยหมดบัตรบัตรก็ห้าร้อย
အာ အာ
อ๋อห้าร้อยหมดแต่ว่าเงินจ้าถูกกว่าเด็ถ้าเงินจ้าเนี่ยใส่มันอยู่ที่
อืมနော်မုံမုံ
หมื่นเจ็ด
မုံ
อันนี้หมื่นแสนแสนสามก็ได้ถูกกว่านิดหน่อยเพราะว่า
แสนเจ็ด
เงินจ้ารู้สึกว่า อ่า มันเท่าไหร่นะ สี่หมื่นเท่ากับร้อยหนึ่งนะ จำไม่ได้นะจำจำไม่ได้สี่หมื่นสามหมื่นห้าเท่าร้อยหนึ่ง
များများတယ်
ประมาณสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าแพงกันนะ ไม่ถูกคือแรงไกลฮะ
ร้อย
โอเคครับสวัสดีครับผม popsia เที่ยวลืมแก่นะครับ นะครับให้ชมบ้านเมืองบรรยากาศนิดหนึ่งก่อน
เอามา ဟာလာคนเดียวก็ဟာလာ။